สวัสดีค่ะ FC ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้เจอกันวันที่ 8 มกราคม 2566 นะคะ
จับใหม่หนูต้องจับท่าใหม่จับแบบนี้จับเหมือนจับดินสอจับอย่างนี้ จับแบบนี้
FC แฟนคลับอย่าลืมนะคะ
จับเหมือนดินสอ
Today Show วันนี้ออกอากาศแล้วค่ะ
เอาทาดีทาดีๆ
อย่าลืมรอให้กำลังใจน้องต้าวหยองกันหน้าจอนะคะ
ไม่โดน ใช่
เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางช่อง 3 HD กดหมายเลข
ในกล้องไม่เห็นน้องเลยในติ๊กต็อก
33 นะคะ ขอบคุณคลิปจากบ้านพิธีกรปากหวานแฟนเพจนะคะ
แดงหรือยัง แดงไหม ของน้องทาหรือยังทำไมของน้องไม่ทา
ขอบคุณ
ของน้องไม่ทาหรอ
ข้อมูลจากต้าวหยองและ Today Show ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
เอารองพื้นก่อนรองพื้นให้พี่หยองก่อนเร็วๆเอาทารองพื้นก่อน แต่งหน้าต้องใส่รองพื้นก่อนนะลูกใส่รองพื้นก่อน
โอเค เราจะทำให้
ใส่รองพื้นก่อนเลยเร็ว
ไม่เอาไม่เอามาลง
แบบนี้เหรอ
ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
ดู แตะก่อนแตะ
เอ้ยแตะหน้า
แตะนะเอาทำก่อนเลยเร็วเนี่ยให้น้องแต่งให้เอาน้องนะน้องแตะหน้าพี่หยองเอา
อ่ะ
เอาข้างหนึ่งด้วยข้างหนึ่งยังไม่ได้เลย
อ่า
นี่ เห็นได้ไงพี่หยองทาแล้วเตรียมแป้งปัดแป้งเลยเร็วเอาแป้งมาแป้งอยู่ไหนอันนั้นใช้ไม่ได้ต้องเอาแป้งปัดแป้งก่อนเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงลงรองพื้นก่อน
ลงรองพื้นแล้วก็เอาแป้งทีนี้เอาแป้งมาทา อาจารย์ต้องปัดปัดแบบนี้เนี่ย หมูยอปัด
อย่าจิ้มหลายเอออย่าจิ้มเยอะ ปัดเลย ปัดให้ทั่ว
ชิดมาแล้ว